คอนโดที่อยู่ใกล้ BTS บางนาและไบเทคบางนาเพียงแค่ 4 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคอนโดไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็อยู่ใกล้ไบเทคบางนาเพียงแค่ 2 นาที และตอนนี้ตายก็อยู่ภายในตัวโครงการของ Regent Home 7/1 เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดห้องนี้นะคะได้ถึง 31 ตารางเมตรเลย ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าการตกแต่งภายในตัวห้องนี้เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ภายในตัวห้องนอนนะคะ เราแถมเป็นเตียงนอนไซส์ 5 ฟุตแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยค่ะ เป็นตัวงานแบบ built-in ด้วยเช่นกันนะคะ หัวเตียงเนี่ยเราทำเป็นตัวงาน built-in เป็นแบบเกรด A เกรดพรีเมียมให้กับลูกค้าเลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยเรามีฟังก์ชันในการใช้งาน มีชั้นวางของให้กับลูกค้า ในกรณีที่แบบเฮ้ยตอนกลางคืนเราชอบชาร์จแบตเนาะ มีปลั๊กไฟรองรับให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นอกจากหัวเตียงที่เป็นงาน built-in เกรด A แล้วนั้น เรายังมีการติดตั้งโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของเป็นแบบ 2 บานพับแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วย เพิ่มการใช้งานได้แบบจุใจจริงๆค่ะ เรามีกระจกบานใหญ่ให้แล้วก็สอดเล่นไฟดาวไลท์แสงสีให้กับลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานภายในตัวห้องนอนนะคะ ก็คือการมีตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบ 3 บานพับ แล้วก็มีกระจกที่เป็นตัวยาวแบบนี้ ส่องตัวเองในเวลาที่เราแต่งตัวเสร็จเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ภายในตัวห้องนอนนะคะเขาจะมีพื้นที่เหลือไปตรงโซนระเบียงอีกด้วยนะคะ connect ไปกับโซนระเบียงเลย และจะบอกว่าระเบียงเนี้ยเขามีพื้นที่สำหรับไว้ทำครัวด้วยนะคะแล้วก็มีโซนสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าให้กับลูกค้าได้ด้วยนะจ๊ะ มาดูตรงโซนระเบียงกันค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนครัวที่เป็นครัวนอกนะ เรียกง่ายๆว่าเป็นครัวนอกเลยดีกว่า แล้วโซนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะ มีตัวฉากด้านล่างเก็บของได้ด้วย มีปลั๊กไฟสำหรับรองรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย มีการระบายอากาศด้วยการติดตั้งตัวกระจกบานกว้างแบบนี้ให้ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการกำจัดกลิ่นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเก็บเสียงได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวโครงการนี้นะเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้กับทางด่วนบางนาทำให้เนี่ยบางคนลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยกังวลในเรื่องของการเก็บเสียงเนาะซึ่งที่นี่เนี่ยเรามีตัวฉากบานกั้นแบบเก็บเสียงได้ดีจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยเราแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นแบบตู้เย็นให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยค่ะขยับมาในโซนของห้องนั่งเล่นกันนะคะ ชอบจังเลยตรงที่โซนห้องนั่งเล่นเนี่ยเขามีฉากกั้นเป็นแบบ 2 บานสไลด์ให้กับลูกค้าแบบนี้ค่ะ 2 บานสไลด์นะคะเขามีตัวบานพับ ซึ่งสามารถล็อกจากทางด้านในได้ด้วย แล้วก็มีกุญแจเล็ก ๆ แบบในกรณีที่แบบเอ้ยคู่รักแบบเหวี่ยงกันอะไรเงี้ยเนาะ มาในโซนห้องนั่งเล่นกันนะ โซนห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาจะมีพื้นที่กว้างจริงๆค่ะ ด้วยขนาดความกว้างถึง 31 ตารางเมตร เราเลยแถมโซฟาไซส์ใหญ่แบบนี้นะ เป็น 2 คนนั่งได้ แล้วก็เป็นมุมกว้างๆ โอ้ นุ่มจัง เย็นสบายด้วย และที่สำคัญเลยด้านข้างเห็นไหมตรงงาน built-in เป็นชั้นวางของติดตั้งไฟดาวไลท์ โอ้ การตกแต่งสไตล์ที่นี่นะคะ เป็น modern luxury สมใจจริงๆค่ะ เรามีการติดตั้งระบบไฟข้างนี้เพื่อให้ดูมีความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ โซนต่อไปจะเป็นงานชั้นวางทีวีนะคะ ซึ่งเป็นงาน built-in เหมือนกัน เราติดตั้งไฟดาวไลท์แบบนี้ให้ แล้วลูกค้าสังเกตเห็นไหมว่าโซนด้านหลังเนี่ยเป็นโซนสีขาว ลูกค้าซื้อจอมอนิเตอร์มาฉายได้เลยนะสำหรับคนที่แบบชอบดูทีวีใหญ่ๆเนาะหรือว่าจะรองรับทีวีเป็นแบบ 85 นิ้วยังได้เลยค่ะ มีชั้นวางด้านล่างช่องเก็บของด้านล่างให้กับลูกค้าด้วย รวมไปถึงการควบคุมปลั๊กไฟ แล้วที่สำคัญมีสวิตช์ไฟเปิดปิดให้กับลูกค้าแบบนี้ด้วยจ้ะ อีกหนึ่งโซนไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความเป็น luxury มากขึ้น นั่นก็โซนโต๊ะกินข้าวนั่นเอง มุมโต๊ะกินข้าวเป็นแบบ 2 คนนั่งได้ เราก็มี chandelier ที่เป็นสไตล์ luxury แบบนี้ทำให้ห้องดูมีความละมุนมากขึ้น แล้วก็มีความพิเศษแบบนี้เลยค่ะ ไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า Regent Home เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ในเรื่องของการออกแบบห้องน้ำให้มันตอบรับการใช้งานลูกค้าได้จริง ๆ ค่ะ ชอบจังเลยตรงที่ว่า Regent Home เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของการใช้สอยของลูกค้ามากจริง ๆ ในส่วนของห้องน้ำนะคะอย่างที่บอกเลยแล้วใครๆหลาย ๆ คนเนี่ยที่เคยเป็นแฟนคลับของ Regent Home นะ อย่างที่เห็นเลยมีกระจกบานใหญ่แบบนี้ให้นะคะ รวมไปถึงการมีติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆ นานา แล้วที่นี่นะคะ Regent Home ของโครงการนี้เขาติดตั้งตัวบานกระจกสำหรับโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ ที่นี่เนี่ยเรามีการเปลี่ยนสายสุขภัณฑ์ต่างๆ นานา รวมไปถึงการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้กับลูกค้าค่ะ ใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ จะบอกว่าโครงการนี้เดินทางง่าย ใกล้ทั้ง BTS ใกล้ทั้งทางด่วน ใช้เวลาในการเดินทางแค่ 1-4 นาทีเท่านั้นเอง แล้วผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นของโครงการนี้นะ แต่จะบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าถูกใจเนี่ยเรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้กับลูกค้า แล้วก็มีบริการพาลูกค้ายื่นกู้ฟรีเหมือนเดิมเลยค่ะ